ประโยคเดียวในสนามของเพื่อนที่เปลี่ยนชีวิตเมสซี่เจ เป็นดาวนักเตะเจลีกหลังจากที่ได้วาดลวดลายลีลาในฟุตบอลเจลีกในครึ่งเลคหลังของปี สองพันสิบเจ็ด แต่ไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ แต่เมื่อเริ่มซีซั่น สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ฟอร์มของเมสซี่เจ ชนาธิป สรงกระสินธุ์ประเดิมมาก็ยังไม่เปรี้ยงเท่าที่ควรจะเป็นในการ์ตูนหรือมังงะที่นักเขียนญี่ปุ่นชื่อดัง ได้เขียนถึงเรื่องราวจุดเปลี่ยนของชนาธิปที่ทำให้เขากลายมาติดเป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด ตัวยอดเยี่ยมจากเจลีกปีนั้น ได้ถูกเปิดปากจากชนาธิปว่ามีอยู่เกมหนึ่งในต้นฤดูกาลตัวเองได้บอลในระยะอันตรายแต่เลือกที่จะไม่ยิงและส่งต่อให้เพื่อนเหมือนที่เคยทำมาโคมาอิเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในสนามณตอนนั้น ตะโกนออกมาแบบหัวเสียว่าทำไมมีโอกาสแล้วไม่ยิง ประโยคนี้เหมือนปลุกให้ผมฉุนคิดหลังจบเกม เรามีโอกาสแต่เรากลับเลือกที่จะส่งอย่างเดียวเพราะความเกรงใจ คำพูดของโคมาอิวันนั้นทำให้ผมเปลี่ยนแปลงสไตล์การเล่นของตัวเอง ไม่จำเป็นที่จะต้องส่งอย่างเดียว มีโอกาสแล้วเราต้องยิง จบฤดูกาลนั้นผมยิงไป เก้า ประตู ได้ติดทีมยอดเยี่ยมเจลีก ซึ่งต้องขอบคุณคำบ่นของโคมาอิในวันนั้นด้วย จริงๆครับ ในซีซั่น สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ชนาธิปลงเล่น สามสิบเอ็ด เกม ยิงไป เก้า ประตู และ สาม แอสซิสต์ จนถูกเลือกให้ติดทีมยอดเยี่ยมเจลีกอย่างน่าประทับใจ ขอขอบคุณข่าวสารดีๆจากสยามสปอร์ตออนไลน์ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วอย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องฮักบอลไทย Channel กันด้วยนะจ๊ะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมเป็นประจำทุกวัน แล้วอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ เพื่อจะปรับปรุงในการทำคลิปต่อไป เจอกัน อี พี หน้า สวัสดีครับ